มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐี
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
คลิปนี้ก็จะพามาดูอะไรแปลกๆนะครับ ซึ่งคู่แข่งก็เป็นเพื่อนผมเองครับ ชื่อว่าบินครับ ส่วนตัวผมผมใช้การ์ดอะไรมาดูกันครับ นี่ครับการ์ดเงาครับ Dark Melody A บวกครับ
ตาฉันแล้ว
เป็นเงา สามารถใส่เงามาเล่นได้ด้วยครับสุดยอดตรงนี้เลยครับ ซึ่งสามารถเดินในตัวละครในเกมได้ครับ จะเห็นแต่เงาครับ จะมองไม่เห็นตัวละคร
เสี่ยงดวง
ซึ่งถือว่าสุดยอดเลยทีเดียว <laughs> ก็คลิปนี้จะทำมาเพื่อเล่นเกรียนขำๆกันนะครับ เอาตัวเงามาเดินกันครับ ซึ่งอาจจะเป็นบั๊กของเกมก็ได้ครับ ที่การ์ดเงาสามารถเอามาใช้ได้ครับ <laughs> ถึงกับอึ้งกันเลยครับคู่แข่ง ก็จะลองให้ดูครับว่าการ์ดเงาจะใช้เดินดีแค่ไหนครับ จะแพ้การ์ด A บวกหรือไม่ครับ ผมจะทอยสิบก่อนครับ นี่ครับสิบออกสิบสองครับ แต่ก็ยังทอยดีใช้ได้อยู่ครับ ต่อไปก็จะเบิ้ลสองให้ดูครับ ได้สามครับเบิ้ลสาม อุ้ยเดินดีใช้ได้ครับ ขนาดการ์ด A บวกแล้วครับเนี่ย สงสัยต้องอัพเต็มแล้วก็ใช้การ์ดนี้ตลอดเลยครับ เดินดีจริงๆครับ ซึ่งจะคลิปนี้ก็จะร่วมมือกันช่วยกันฆ่าซอมบี้ครับ ซึ่งถ้าให้ผมชนะคงยากครับเพราะการ์ด A บวกอัพก็ไม่เต็มครับ เป็นเงาด้วยครับ ไม่ใช่ตัวจริง Dark Melody ซึ่งถือว่าโหดใช้ได้ครับ ลงยิงซอมบี้ก่อนแล้วกันครับ ถอยเก้าถอยเก้าออกแปดครับ แต่ก็ถอยใช้ได้อยู่ เครื่องบินยิงซอมบี้ ซอมบี้ในเกมนี้ตัวใหญ่ ต้องใช้เครื่องบินยิงครับ ซึ่งถ้าทุกคนในเกมติดเชื้อหมดก็จะตายครับ ถ้าซอมบี้เดินครบสี่รอบ ซอมบี้เดินสี่ครั้งก็จะตายครับ สำหรับถ้าคนติดเชื้อหมด ซึ่งผมจะลงสิบสองก่อนครับ นี่ครับ เกือบไป ซอมบี้เต็มวิ่ง สงสัยจะติดเชื้อแล้วครับ ไม่ติดเชื้อ อ๋อติดเชื้อครับ คิดว่าไม่ติดเชื้อ นี่ครับ จากเงากลายเป็นซอมบี้แล้ว ต้องรักษาก่อนครับ เพื่อจะให้เป็นเงาเหมือนเดิมครับ จะได้อยู่เหมือนผีหน่อย เอ้าเมื่อสิบสอง เงาติดเชื้อซอมบี้ครับ ไม่น่าเชื่อ ขนาดเป็นเงายังติดเชื้อซอมบี้ได้ครับ มีดวงดีด้วย ต้องเบิ้ลสิบ หรือไม่ก็ลบสิบคนครับ จะออกหรือไม่ ไม่ออกครับ
ใช้การป้องกันนะ
หนึ่งจุดล้าน ใช้การป้องกันไว้ก่อนครับ ถึงถ้าเอาชนะได้ผมก็ขอเอาชนะเลยนะ <laughs> เราติดเชื้อของคนแล้วครับ โอ้ยสวยแล้วครับงานนี้ ต้องรีบลง รักษาเชื้อก่อนครับ ไม่งั้นจะตายยกทีมครับ พอเมื่อกี้ทอยพลาดผมจะทอยหกให้ลงสิบครับทอยแค่หกแต่เผื่อมันจะลงสิบครับ ทอยเพิ่มสิบสองครับไม่ตรง แต่เด้งผมต้องทอยแบบไหนเนี่ย ทอยหกครับ ต้องกดทีหนึ่งจะลงครับ ทอยหกไปรักษา โอ้เบิ้ลสิบครับสงสัยจะแพ้แล้ว สร้างแลนด์มาร์กแล้วก็ ลงสีคุกกี้หมดแล้วครับ จะลงไหม โอ้ สงสัยจะไม่รอดครับ ติดเชื้อหมดแล้วครับ โอ้โชคดีครับ รอดแล้ว ซึ่งผมใช้การ์ดเงา การ์ดเงา พบการ์ด H บวกครับ การ์ดเงานี้ก็เดินดีใช้ได้ครับ แต่อาจจะมั่วๆบ้าง แต่ก็ถือว่าออกมาดีครับ อัพยังไม่เต็ม ก็ผมเพิ่งไป เล่นไป ไปกดมั่วๆไปกดเจอครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะใส่มาเล่นได้ครับ <laughs> เป็นการ์ดเงาธรรมดา จะร่วมกันฆ่าซอมบี้ก่อนก็ได้ครับ เลือดลดครึ่งหลอดเลยครับ สุดยอดจริง เดี๋ยวผมต้องช่วยอีกแรงครับ แต่ไม่รู้จะลงทอยลงเปล่าครับ ต้องมาดูนะครับ <laughs> เกือบโดนซอมบี้อะ หนีทันนะ ติดคุกครับ ดับเบิลสิบสองครั้ง สามครั้ง ผมจะลง ไปยิงซอมบี้ครับ จะดูว่าทอยแม่นไหม อ๋อ โอเคครับ ทอยแม่นอยู่ หมวกไม่ออกแต่ทอยแม่นดีครับ ต้องทอยออกสิบ โอ้ รักษาตัวเป็นหายเป็นเงาอีกแล้วครับ ต้องทอยออกสิบ เอาสิบเอ็ดครับ นิดเดียว ซอมบี้ไม่ตายครับ ผมไม่หายเป็นซอมบี้ครับ ขนาดรักษาแล้วยังไม่หายครับ ทำไมไม่กลับหายเป็นเงาเหมือนเดิมแล้วเนี่ย ผมใช้ก้านเงานะ โอ้ เกือบไป ผมก็ยังเป็นเงาอยู่อีกครับ ฆ่าซอมบี้ผมจะตายด้วยไหมเนี่ย ก็ยังเป็นเงาอยู่ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าถ้าฆ่าซอมบี้แล้วจะตายไหม เพราะผมไม่กลับเป็นเหมือนเดิมครับ เป็นซอมบี้อยู่ ถ้าผมตายด้วยก็ซวยเลยครับ <laughs> ถ้าดูดีๆเงาล่องหนนะ ซอมบี้ล่องหนนะ เป็นซอมบี้จางๆนะ ผมตายไหมเนี่ยเดี๋ยว โดนกันแล้ว มาวัดกันครับ ทดสอบครับ ที่แรกในเมืองไทยครับที่เล่นเกมอย่างนี้ครับ ลง YouTube ได้ น่าจะตายครับ ผมตายด้วยไหมเนี่ย มาดูลุ้นกันครับว่าผมจะตายได้ไหม เอาเลือดซอมบี้หมดแล้ว โอ้ ผมกลับเป็นเงาเหมือนเดิมครับ นี่ครับจะไม่แสดงว่าผมใช้การ์ดอะไรครับ เพราะผมใช้เงา จะเป็นเหมือนผีนั่นเองครับ มีซอมบี้ผมก็จะเป็นผีครับ <laughs> คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ